เนี่ยลอบจมนะครับ นี่ฮะ ลอบจมหมดแล้วครับ นิ่งครับมาดูครับมีปลาติดครับ อ้าว เอ้ ตัวใหญ่ด้วยนะครับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ วันนี้ก็ ภารกิจยามเช้าเหมือนเดิมครับผม ก็มาลอกข่ายเรียบร้อยครับเนี่ยครับสามผืน ได้ปลา ไม่ถึงโลครับวันนี้ครับ เราก็ลง ในหนองเล็กนี่อยู่ครับว่าวันนี้เก็บก็คงจะย้ายไปอยู่ในหนองใหญ่แล้วครับหนองอีปิใหญ่แล้วนะครับ ก็ได้ปลาไปหน่อยเดียวครับ ไม่ถึงโลครับ เราก็ลงที่ซ้ำ นี่ฮะ รอบนี้เราจะติดบ่อยกว่าเขาเลยครับ รอบตรงอื่นไม่ติดเลยครับวันนี้มาดูว่า จะติดให้เราไหมครับ นี่ครับน้ำขึ้นนะมองไม่เห็นรอบแล้วครับ เนี่ยลอบจมนะครับ นี่ฮะ ลอบจมหมดแล้วครับ นิ่งครับ มาดูครับมีปลาติดครับ อ้าว เอ้ ตัวใหญ่ด้วยนะครับวันนี้เนี่ยรวมโลครับเนี่ย ว้าว นี่ครับ ใหญ่ครับใหญ่วันนี้ครับ นี่ฮะ กำลังพูดอยู่แมบๆเลยครับว่ารอบใบนี้ครับติดอยู่ตรงนี้ที่เดียวนะครับ วันนี้ก็ติดอีกแล้วครับ นี่ฮะ ปลาใสครับ หมานอยู่ที่เดียวจริงๆครับ กลับบ้านกันครับ เสร็จภารกิจแล้ว นี้ปลาก็ได้น้อยครับยังดีได้ปลาช่อนมา ปลาช่อนติดลอบครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามมาด้วยครับ สวัสดีครับผม